น่าน นั่นเป็นสัญลักษณ์อันสำคัญของเทศกาลประเพณีแข่งเรือ อันเปรียบเสมือนจิตวิญ
โอ้ยสบายดี ไปดูเตรียมเตรียมโครงการรับเสด็จด้วย วันจันทร์หก นี่เห็นไหมลาวเวียดนามไทย ประเพดนตรีไทยล้านนา นี่จะเน้นเรื่องของคล้อง มาได้นะ
ว่ามีบุคคลท่านใดเป็นผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลดังกล่าวนะครับ ของพุทธศาสนิกชนชาวไทย การจัดงานในครั้งนี้จึงมีการงดฟ้อนในลำเรือครับ
เอ่อมีเวลาเนี่ย มีเวลาเขากลับแล้วอ่ะ น่าจะโชว์ไปถึงตรงนู้นนะ
นะครับพี่น้อง
รุ่นไหนที่ดูยังไม่ปล่อยไฟมารอให้กัน มีการได้แนว แล้วก็ วัฒนธรรมประเพณี
ตีการแข่งเรือซึ่งในครั้งอดีตนั้นนะครับจังหวัดน่าน ครับได้มีการก่อนที่จะทำการแข่งขันเรือนั้นจะต้องมี ถ้วยพระราชทานประเภทเรือเล็ก ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารผู้อัญเชิญนายเอกชัยอินท ถ้วยประธานพัชรกิติยาภาผู้อัญเชิญนายธีรยุทธ์มหายศนันท์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองน่าน สนับสนุนการสร้างเสริม เชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นนะครับ น้อมจิตถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอเชิญทุกท่านประนมมือครับ จากนั้นน้อมจิตถวายความอาลัยสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับเริ่มปฏิบัติ
น่าน ท่านอุกิจ พึ่งโสภา ท่านพันเอกบุญยัง จันดารสาร รองเจ้าแขวง ชัยบุรี และคณะจากแขวงชัยบุรี แขกผู้มีเกียรติ คณะฝีพายเรือแข่งนักปิดสนามชิงถ้วยพระราชทาน วัฒนธรรมสี่สายน้ำ สามประเทศ ลาวเวียดนามไทยปอดเหล้าเบียร์และการแข่งขันเรือเอกลักษณ์เมืองน่านประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน รองเจ้าแขวงชัยบุรี ท่านพันเอกบุญยัง จันดารสาร และภริยา ซึ่งภริยาของท่านนั้น เป็น บุตรสาวของ ท่านรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านได้กรุณาให้เกียรติมา พร้อมกับคณะ และคณะที่กำลังเดินทางมาก็คือเจ้าเมืองจากหลวงพระบาง ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความเป็นญาติเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ทั้งสองแขวงขอให้พวกเราในที่นี้ปรบมือต้อนรับให้เกียรติกับท่านพระเดชยังและคณะครับ แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในปีต่อต่อไป สิ่งที่ได้ริเริ่มณปีนี้ การแข่งเรือประเพณีสี่สายน้ำเราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งทุกภาค แม้กระทั่ง ที่ผลิตไฟการจังหวัดน่าน ต้องขอกราบขอบคุณ แล้วก็ประเทศเวียดนาม ในการ
เข้าไปจีเข้าไปจีเข้ามาจีเข้ามาแล้วปุ้งขอปุ้งสะพานมาแล้วเป็นว่านางสาวรจนาบ้านหัวเวียงมาอยู่ฝั่งสายน้ำทางทิศตะวันตกสาวบัวเพงหน้าบัวใจอยู่ฝั่งสายน้ำทางทิศตะวันออกอยู่ฝั่งสายน้ำ
เริ่มนำมาแล้วสายน้ำเป็นไม่เริ่มนำมาแล้วเริ่ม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 สายน้ำเป็นเราเดินสายน้ำเป็นทำไปก็เอาเดินแซงไปรอบรอบกันแล้ว สายน้ำ